อุ้ยบอดหาย
นะก็เรื่องง่ายๆเธอเข้า
สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ กับเรดสปินหาทำ EP ที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแจกความสุขกันทุกคน ใครที่เหนื่อยเหงาเศร้านะคะ และอยากจะมีความสุขก็อยากให้นึกถึง My Chewy นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปแจกความสุขบนสเก็ตบอร์ดกันด้วยแจกน้ำสดชื่นสดชื่นนะคะ เลือกมาจาก 2 รสชาติของลูกอม My Chewy นั่นเองนั่นก็คือสตรอเบอรี่แล้วก็รสแตงโมค่ะ อร่อยสดชื่นไปกันเลยค่ะ ไป
ของปอเช่เป็นน้ำอะไรคะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
ของพิมมี่เป็นน้ำแตงโมนะคะ ก็โดยที่เราสองคนเนี่ยไปแข่งกันว่าใครทำเวลาได้ดีกว่ากัน
ใช่
ไปดูค่ะ
ไม่ได้อ่อยสักนิดเปล่าทำให้คิดเปล่าบังคับ ก็มันเธอนะครับเข้ามาเรียก
น้ำสตรอเบอรี่เย็นๆค่ะ อันนี้เป็น mission นะคะเอามาให้กิน ไปค่ะ วิ่งกลับค่ะ
ถ้าจะเอาแบบนี้ถูกใจอย่างนี้ก็โอนะ
พี่พิมพ์ ตายแล้วตายแล้ว
ไปไหนอ่ะ อุ้ยพี่จะหมดแล้วอ่ะ
ไปของหนูเลย
ฝั่งไหน
ของหนู
กฎข้อที่หนึ่งห้ามจะหึงคิดถึงได้นิดหน่อย ข้อที่สองแต่เธอไปคุยกับใครไม่ได้ฉันคงไม่ปล่อย ส่วนข้อสามถ้าเกิดฉัน
น้ำสตรอเบอรี่เย็นๆค่ะ หนูทำ mission อยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นเวลาของพิมพ์นะคะ3นาที9วิทุกคนเหนื่อยมาก เดี๋ยวเราไปดูของเช่กันนะคะ ว่าปอเช่จะได้ กี่นาที ไปดูกันค่ะ เอาน้ำสตรอเบอรี่มาให้ค่ะ เป็นทำ mission อยู่อะค่ะ
ก็มันเธอนะครับเข้ามาเรียกร้องอยากลองคบ เดี๋ยวจีบเดี๋ยวหยอดแล้วจะรอดไง เลยต้องลองวันไหวปล่อยใจให้เธอซบ ถ้าจะเอาแบบนี้
เอาน้ำสตรอเบอรี่มาให้อะค่ะ พอดีทำ mission อยู่อะค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
กฎข้อที่หนึ่งห้ามจะหึงคิดถึงได้นิดหน่อย ข้อที่สองแต่เธอไปคุยกับใครไม่ได้ฉันคงไม่ปล่อย ส่วนข้อสามถ้าเกิดฉันงอนและเธอไม่งอคงต้องโดนต่อยอีกอย่างถ้าเธอจะถูกตัวกันบ้างก็ได้นะ แต่ห้าม
เอาน้ำสตรอเบอรี่มาให้อะค่ะ เป็น mission นะคะ
mission เหรอคะแล้วพี่ต้องทำอะไรไหม
อ่ะ
ต้องมีอะไรแลกหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ เอาได้เลยค่ะ
คุณ รับหน่อยรับพี่หน่อย
รับแล้ว น้ำสตรอเบอรี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยลูก
ขอบคุณค่ะ thank you นี่หลอดค่ะ ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะอุ้ยบอดหาย ตื่นเต้นอ่ะ Yeah นี่นะคะ mission ของเช complete แล้วก็คือ กับ2นาที48.01 นะคะก็แบบเก่งอะนะนิดนึงนิดนึงมันแบบ
จ้าเก่งมากจ้า
ค่อนข้างแบบที่จะเก่งนิดนึงนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ mission วันนี้ทุกคนก็ complete เรียบร้อยแล้วนะคือเราอะมาแจกความสุขให้ทุกคนเว้ย
ใช่
เพราะว่าอะไร เพราะว่าเห็นช่วงนี้ทุกคนอะเครียดๆเราก็เลยมา
ใช่
แบ่งปันความสดชื่นความเย็นความอร่อยอะไร
ทุกคนน่ารักกันมากแบบเล่นเก่งกันมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วเมื่อกี้ไปอ่ะพี่ๆเขาน่ารักมากก็คือว่าพี่เขาแบบรับเลยแล้วเขาก็บอกว่าขอบคุณค่ะแล้วมันมีคนนึงเนี่ยเอาไปให้เขาเว้ยแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อต้องมีอะไรแลกไหมคะ หรือว่าต้องทำอะไรไหมนี่ก็บอกไม่มี
<laughs> ไม่ต้องเลยค่ะเราให้
ให้ด้วยใจ
<laughs>
รักนะ
ใช่ นะคะวันนี้ก็สนุกมากแต่ว่าเดี๋ยวต้องลาไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพิมพ์กับเช่เนี่ยจะ
ไปถ่ายต่อ
ไปถ่ายต่อแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะกับช่วง
เรสปินหาทำแล้วก็มารอลุ้นกันนะคะว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไร
เรสปินหาทา ใช่ไปแล้วนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย